จินตนาการ ธรรมชาติ และความหรูหรา ความลงตัวของการพักผ่อน ใส่ใจสุขภาพ พร้อมกับใส่ใจสิ่งแวดล้อม ดูแลโลกผ่านงานศิลปะ สรรสร้างความเก๋ไก๋ให้ไลฟ์สไตล์ของคุณ ภูเก็ต ท่องเที่ยวอย่างมีความหมาย ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน